แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ คลิปนี้อัปเดตบัตรทองกันนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากหนังสือพิมพ์รายวันข่าวหุ้นธุรกิจนะคะ อนุทินตั้งเป้าปี 65 ยกระดับบัตรทอง คนไทยต้องเป็น VIP ทุกโรงพยาบาลทั่วประเทศนะคะ นายอนุทิน ชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีสาธารณสุข หรือสธ.กล่าวว่าสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือสปสช.ได้พัฒนาการทำงานมาตั้งแต่เริ่มก่อตั้งในอดีต เมื่อครั้งมีนโยบาย 30 บาทรักษาทุกโรค การรักษายังไม่ครอบคลุมสารพัดโรคเช่นปัจจุบัน แต่ได้มีการเพิ่มสิทธิ์เข้าไปเรื่อยๆ จะเห็นว่าทุกนโยบายต้องอาศัยการพัฒนาต่อยอด และ 30 บาทรักษาทุกที่ ขอให้เป็นภาค 2 ของนโยบาย 30 บาทรักษาทุกโรค เพื่อยกระดับการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน 30 บาทรักษาทุกที่คนไทยต้องเป็น VIP ทุกโรงพยาบาล คือจุดกำเนิดของการขยายสิทธิ์บัตรทอง ออกไปใน 4 บริการหลักที่มักจะถูกตั้งคำถาม ในเรื่องของความยากในการปฏิบัติ ไปจนถึงขั้นที่บางคนบอกว่าทำไม่ได้ แต่ส่วนตัวคิดว่าถ้าเป็นงานที่ทำแล้วดีย่อมสมควรทำ นายอนุทินกล่าว นายอนุทินกล่าวว่าวันนี้ได้พัฒนาสิทธิ์บัตรทอง และเริ่มปฏิบัติไปบ้างแล้ว คือการอำนวยความสะดวกแก่ผู้ป่วยปฐมภูมิ หรือผู้ป่วยโรคทั่วไปสามารถเข้ารับบริการในสถานบริการปฐมภูมิ ในสิทธิ์บัตรทองได้เลย นำร่องในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้ว ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมา และจะใช้ได้ทั่วประเทศในปี 65 ในขณะเดียวกันยังได้เพิ่มเติมการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน เช่น ผู้ป่วยในไม่ต้องใช้ใบส่งตัว โดยนำร่องบริการแล้วที่บุรีรัมย์ นครราชสีมา สุรินทร์ และชัยภูมินะคะ นอกจากนั้นยังให้ความสำคัญกับผู้ป่วยมะเร็ง ซึ่งมีสิทธิ์เข้ารับบริการที่โรงพยาบาลที่ไหนก็ได้ที่มีความพร้อม และอยู่ในเครือข่ายการให้บริการ จะเริ่มในเดือนมกราคม ถือเป็นของขวัญปีใหม่ ซึ่งได้จัดหาเครื่องฉายรังสีเพิ่มเติม 7 เครื่อง ตามข้อเสนอของทีมแพทย์มาติดตั้งตามโรงพยาบาลทั่วประเทศแล้ว นโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่มักจะมีการตั้งข้อสังเกตว่าที่สุดแล้ว ประชาชนจะไปใช้บริการแต่โรงพยาบาลใหญ่ เกิดปัญหาอื่นๆตามมา วิธีแก้คือทางกระทรวงจะขยายขีดความสามารถของโรงพยาบาลทั่วประเทศ จากนี้จะไม่มีการพูดถึงเรื่องโรงพยาบาลใหญ่โรงพยาบาลเล็ก แต่ต้องทำให้ทุกโรงพยาบาล เป็นโรงพยาบาลที่ดีนายอนุทินกล่าวนะคะ สำหรับแนวทางการพัฒนาให้บริการในสิทธิบัตรทอง ซึ่งผ่านความเห็นชอบจากบอร์ดสปสช.นั้น ประกอบไปด้วย 4 บริการหลักนะคะ 1. ประชาชนเจ็บป่วยไปรับบริการกับหมอประจำครอบครัว ในหน่วยบริการปฐมภูมิทุกที่ในระบบบัตรทอง ตามนโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่ โดยเป็นการเริ่มที่บริการระดับปฐมภูมิเบื้องต้นนำร่องในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ซึ่งภาพรวมโครงสร้างของระบบบริการ โดยกระทรวงสาธารณสุขและกรุงเทพมหานครจะขยายเครือข่ายบริการปฐมภูมิ เพื่อรองรับ มีการเชื่อมต่อข้อมูลคลินิกหมอครอบครัวและผู้ป่วยเพิ่มเติม จัดทำระบบตรวจสอบสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชัน และมีระบบยืนยันตัวตนประชาชน ในการรับบริการผ่านบัตรประชาชน ทั้งนี้จะเริ่มต้นได้ในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2563 2. ผู้ป่วยในไม่ต้องกลับไปรับใบส่งตัว จากเดิมผู้ป่วยสิทธิ์บัตรทองที่เข้ารับการรักษา เป็นผู้ป่วยในโรงพยาบาลมีส่วนหนึ่งต้องนอนรักษาต่อเนื่อง ด้วยสาเหตุทางการรักษา ซึ่งในกรณีที่ใบส่งตัวครบกำหนดในการใช้สิทธิ์บัตรทองต่อเนื่อง ผู้ป่วยหรือญาติต้องกลับไปยังหน่วยบริการประจำเพื่อขอใบส่งตัวใหม่ เกิดความไม่สะดวกและเป็นปัญหาโดยเฉพาะผู้ป่วยที่อยู่ต่างจังหวัด ดังนั้นเพื่ออำนวยความสะดวกดูแลในกรณีนี้ สปสช.ได้ปรับระบบให้ผู้ป่วยในสามารถรักษาต่อเนื่องได้ทันที ตามการวินิจฉัยของแพทย์ โดยไม่ต้องมีใบส่งตัว ใช้เพียงบัตรประชาชนตรวจสอบตัวตนของผู้ป่วย ซึ่งจะนำร่องในพื้นที่ 9 เริ่มวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ ส่วนในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล จะเริ่ม 1 มกราคม 2564 ก่อนขยายไปยังจังหวัดอื่นๆต่อไป 3. โรคมะเร็งไปรับบริการที่ไหนก็ได้ที่พร้อม โดยโรคมะเร็งเป็นภาวะเจ็บป่วยที่ต้องการรักษาโดยเร็ว เพื่อไม่ให้อาการลุกลามและมะเร็งบางชนิดยังเป็นการเพิ่มโอกาส ที่จะรักษาให้หายขาดได้ แต่ด้วยขั้นตอนการส่งตัวผู้ป่วยสิทธิ์บัตรทองบางครั้ง อาจเป็นอุปสรรคทำให้ผู้ป่วยมะเร็งไม่สามารถเข้าถึงการรักษาได้โดยด่วน ดังนั้นสปสช.ได้ปรับระบบการดูแลผู้ป่วยกลุ่มนี้ โดยผู้ป่วยที่ถูกวินิจฉัยแล้วว่าเป็นมะเร็งจะได้ใบรับรองและประวัติ หรือโค้ดเพื่อเลือกไปรับบริการที่อื่นผ่าน 3 ช่องทาง คือสายด่วนสปสช. 1330 แอปพลิเคชันสปสช.และติดต่อที่หน่วยบริการโดยตรงนะคะ เฉพาะที่โรงพยาบาลรักษามะเร็งที่มีความพร้อมเข้าร่วม ให้บริการตามโปรโตคอลรักษามะเร็ง บริการระบบสาธารณสุขทางไกลนะคะบริการ ปรึกษาเภสัชกรทางไกลและการให้ยาเคมีบำบัดที่บ้านโดยค่าบริการให้ส่งข้อมูลเบิกจ่ายมายังสปสช.ซึ่งได้มีการออกแบบการบริหารจัดการไว้แล้ว ทั้งนี้จะเริ่มที่โรงพยาบาลที่มีความพร้อมทั่วประเทศในวันที่ 1 มกราคม 2564 นะคะ และ 4 ย้ายหน่วยบริการได้สิทธิ์ทันทีไม่ต้องรอ 15 วันนะคะ เป็นปัญหาที่ประชาชนเรียกร้องมาระยะหนึ่งด้วย ติดขัดการเข้ารับการรักษาในช่วงของการเปลี่ยนหน่วยบริการที่ตามระบบกำหนดให้ต้องรอ 15 วัน แต่ด้วยระบบเทคโนโลยีสารสนเทศที่พัฒนาก้าวหน้า โดยเฉพาะการเชื่อมต่อข้อมูลไปยังหน่วยบริการทำให้สปสช.สามารถปรับระบบแก้ปัญหาช่องว่างนี้ได้ ประชาชนสามารถเข้ารับบริการที่หน่วย บริการใหม่ได้ทันทีหลังเปลี่ยนหน่วยบริการประจำ รวมถึงกรณีที่ประชาชนเปลี่ยนหน่วยบริการเองผ่านแอปพลิเคชันสปสช.รวมถึงกรณีที่ประชาชนเปลี่ยนหน่วยบริการเองผ่านแอปพลิเคชันสปสช.โดยหน่วยบริการสามารถพิสูจน์สิทธิ์และเบิกจ่ายค่าบริการผ่านบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ด ทั้งนี้จะเริ่มพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ 1 มกราคม 2564 เริ่มปีหน้าแต่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับผู้มีสิทธิ์บัตรทองทุกคนนะคะ ทุกคนจะได้เป็น VIP ทุกโรงพยาบาลทั่วประเทศนะคะ